สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 26 เมษายน 2567 นะคะ
ไม่เอากำลัง
แม่กำลังออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวตอน 8:30แม่ก็จะไป
หาหมอ
หาหมอนะคะ
หาบ้าน
หาหมอที่โรงพยาบาลค่ายค่ะ ไปออกกำลังกายให้หมอดู
จ้ะ พอยัง
อีกหน่อยอีกหน่อย เอาลงก็ได้ ลงเลย ลงเลย ลงเลย
ฮะ
ลงเลยก็ได้ ไป แม่กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ กินข้าวแล้วก็กินยาเรียบร้อยแล้ว เตรียมรอลูกสาวคนโตจะไปส่งนะคะ ลูกสาวคนโตจะไปส่งที่โรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะคะ เดี๋ยว ไป แม่กำลังเตรียมตัวรอนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งออกเยอะ เดี๋ยวเหนื่อยเป็นลม <laughs> ยังไม่ทันไปเลย เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ถ่ายอีก เดี๋ยวมันจะเอา คลิปด้วย <laughs> ไป เข้าไปบ้านพักผ่อนไป เข้าบ้านนะ
เดี๋ยว
จะทำอะไร
ใส่เดี๋ยวก็ใส่รองเท้า
ฮะ เตรียมรองเท้าไปแล้วใช่ป่ะ
เตรียมแล้วนะ
จ้ะ โอ้ไว้ข้างบนโต๊ะเลยนะ <laughs> อ๋อ
เดี๋ยวลืม
ดูแม่เตรียมรองเท้าผ้าใบไว้
มืดแล้วนะมืดแล้วนะ
<laughs> เตรียมรองเท้าผ้าใบบนโต๊ะเลย
มืดแล้วนะ
แม่กลัวลืม เดี๋ยวพ่อก็จะไปกินยานะคะ
เปิดตรงไหน
อ้าว เปิดไฟไหมอ่ะ
มันมืด
ฮะ
มืดมันมืด
เดี๋ยวไป เอ๊ะ เดี๋ยวหยอดตาให้พ่อด้วย อ่ะ
พอแล้ว แค่นี้ก็เห็นละ
พ่ออยู่นี่ พ่อจ๋า
จะไปหาหมอแล้วนะ
เดี๋ยวแม่จะไปหาหมอโรงพยาบาลค่ายอาชูสองนิ้วหน่อยนะเอ้ย ยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวานเนี่ย
เดี๋ยวมาหยอดตาให้พ่อ พ่อจะได้กินข้าวพ่อกินข้าวเช้า
ยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวานเนี่ย
จ้า โอเค